นะคะ
ครับขอบพระคุณคุณแม่หญิงจากเยอรมันนะครับ ขอบพระคุณ บักมี่จากคุณแม่หนึ่ง ขอบพระคุณ
อุ้ย
ขอบคุณชุดสวยๆครับพลเนาอวกาศจัตวามิ่ง จากคุณแม่เล็กครับอเมริกาโอ้ย
เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว มีปัญหากับชุดแล้วนี่
เพชรเดี๋ยวเพชรลูกมือถือ
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเราช่องพายมิ่งมงคล เช่นเดิมนะคะ เตรียมความพร้อมนะคะนี่ โต๊ะจีนบุฟเฟ่ผลไม้ให้คุณแม่กับคุณลูกนะคะ จากคุณแม่ FC ใจดีใจบุญ จากต่างแดนนะคะคุณแม่หญิงอาลิสา ประเทศเยอรมันนะคะ เดี๋ยวนะคะคุณแม่ใจเย็นๆแป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆค่ะ
มันจะชุดละ
พ่อก็กำลัง เดี๋ยวแต่งหล่อให้ลูกชายก่อน เฮ้ยอาลาใส่ชุดล่อๆพ่อ
เก็บมาเก็บมา
วันนี้จะเป็น
เออมา
หนุ่มทหารอีกนะคะนายทหาร จักยศจัก อีหยังแน่ดอก ยศอีหยังแน่นี่ ลูกชายคุณน่ะยศอะไรบ้าง ยศแค่จ้า อันนั้นลูกแพ้กับไหมไทยแล้วนั่นยศแค่จานั่น อันนี้มิ่งครับมิ่งครับมิ่งครับ
เอา
ขอบคุณชุดหล่อๆแท้ๆจากคุณแม่เล็กเพอร์กิน
ต่อออกกันมานี่
จากประเทศอเมริกานะคะ
เอาสิ
ทหารอเมริกาค่ะเอ้
เอาเลย
ยโอ้ยเร็วๆพอเป่าเร็วๆเอามาหลอกก่อน
เอามาลองมาลองกัน
เอาลองเบิง พอโอ้โห
ไปยังลูกกัน
โอ้เออ แม่นหยังละนอบัดนี้นอ
มันตูดไป
เอาขี่แม่เพิ่นมาแต้มวะ
เอาเถอะเอา นั่นครับ จับเลย ไปเลย
<laughs> เรามีสูตรลับนะคะ
มือ
<laughs> เฮ็ดคือเนาะ นี่ หิวแล้วครับหิวแล้ว เร็ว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 พอเป่าเร็วเร็ว เอา
เดี๋ยว
มาดูความน่ารักความแสบความซ่าของลูกช้างนะคะ วัย10 เดือนค่ะนี่จะแสบจะซ่าจะป่วนจะซนขนาดไหนมาเร็วมาเร็วมาเร็วอุ้ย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  <laughs> นี่
ขนุน
ขนุนนะคะขนุนจาก
สุดาพรนะคะ
ทุเรียน ทุเรียนอีสาน
ทุเรียนอีสานค่ะ
พ่อกินน้ำไป
มิ่งชอบค่ะมิ่งชอบ
นี่
สวัสดีค่ะแม่แป๊ะมาแล้วมิ่ง
<laughs> ไปแล้ว ได้แค่นตะลุบไปแล้วค่ะ เอามากินดีๆลูกมากินดีๆ
ยอด
มาในชุดทหารนะคะวันนี้
ยศอะไรนี่พันจัตวา อากาศอวกาศ
ผลไม้
พันอวกาศจัตวามิ่งน้อย
หญิงนะคะจากเยอรมัน
มิ่งมงคล ชื่อเล่นชื่อมิ่งค่ะชื่อตามบัตรประชาชนเด็กชายมิ่งมงคลนะคะ
ชุดทหารจากอเมริกานะครับ
อร่อยมาให้น้องมิ่งกับแม่หางดีกิน
นี่
ทหารอเมริกา
อเมริกา
โอ
โอ้เจ้าจะเรียน้ทีมร้ายมันหมุนไหมไป อุ้ย เจ้านี่เนาะ
ขอบพระคุณคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะแม่หญิงอาลิสาจากเยอรมันนะคะ
ไปไหนร้ายเลย
ที่มอบความรักความเมตตาให้น้องมิ่งนะคะกับคุณแม่หางดี
ไปแล้วไปแล้ว
มิ่งจะเต้นโชว์อีกหรือเปล่านี่ใส่ชุดหล่อ ชุดหล่อมากเลยครับผม นี่ มาแล้วเด้อค่ะออกมาแล้วจะไปไหน ตามตามค่ะตามตามตาม ขอเซอร์เวย์ก่อนพ่อ รอบๆบ้านมีหยังหลงเหลือบ่นี่ คุณแม่บ่ได้สนใจหรอกค่ะคุณแม่ว่าลือแล้วแต่สิไปทางใดก็ไปโลด เดี๋ยวไปกินก่อนไปกินผลไม้ก่อนมาเร็วเร็ว
ตักเปล่า
มาเถอะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ พอเปาเอิญมาเร็ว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  พอเปารอมาเร็ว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  โอ้
เดี๋ยวน้ำก่อน
ยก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  ยกถังยกถังแลนเลยไปแลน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 มาดิตา เฮ้ยพ่อเปา เห็นว่านั่น
เฮ้ยแล้วกินมีมากินนี่มากิน
ไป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 
ไป ไป
ลูกกับม่านซ่าอยู่ในครัวนี่ล่ะ ไปไป ไปเลยไปเลย โอ้ย รอเวลานี่มาโดนแล้ว มาจักเทือ
ไป
เขาจะต่อยผมเนี่ย ไปที่หลังครับ
เฮ้ย พังพายพังพายพังพาย ที่เราไม่เอาโซ่ออกไม่มัดโซ่นะคะคือน้องจะได้แบบ ไม่เคลื่อนตัวเร็วไง ไม่วิ่งเร็วนะคะ
นู้นบนถังนู้นน่ะ
เดี๋ยวแลนเตลิดเปิดเปิงอีก
แคนตาลูปของอร่อยอร่อย
นี่
เยอะเลย
ไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไปอย่าให้เห็นกันหวาไปใช่ไหม
เฮ้อ อุ้ย
ไปนู่นเลยไปกินเลย โป๊กนะโป๊กนะ ไป อุ้ย
เอาเลยพ่ออ้วนจัดการ
ไป
พ่ออ้วนให้เราบัดนี้
นู่นน่ะ
เอาสบะเอาสบะพ่ออ้วนนี่คนอ้วนนี่เหรอ
ไป
คนอ้วนอ้วนนี่
เฮ้ย นู่นน่ะ ตีเลยตีเลยตีเสียเลยตียกเสียมั้ย
เวลาให้กินเราบ่กินได้เพิ่น
ยกเสียมั้ย
ไม่กินครับไม่กินครับ
ไม่เลียวเลย
โอ้โหพ่อว่ามีไม้เดียวแล้ว
เอาไปทางใดบัดนี้เอาเจ้าว่าสิไปทางใดเอา
ไปไหนอ่ะ
เอา เอา
ไป
เอา
ไป ไปเลย
แม่นหยังนอบัดนี้นอ
หาแม่เลย ไป
ฮะ
ไป
เฮ้ยอาลาขั้นพ่ออาลาขั้น
ไปเลยไปหาแม่ไปลูกไปไป
อาลาขั้นครับ
ไปลูกไปไปหาแม่ไป ไปถอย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 
อุ้ย
ไป
อุ้ย
อันนี้แล้วเครียดแล้ว
เครียดแล้วตัว
กดแล้วกดแล้วเนี่ยกดแล้วเนี่ย
งอนงอน เอาเลยเอาเลยพ่ออ้วน
ไปพุ่นอ่ะผมเอาเนี่ยไปเลย
เพียจักบาทเลย
ไป
เพียเลย
ไปเลย ตีตูดเนี่ย ไป
วันนี้ที่ไม่ได้ เชิญแม่มูมานะคะก็เพราะว่า พ่อเปาพ่ออ้วนนี่ ไปทำอะไรมา
ไปหว่านข้าวมาครับช่วยคุณตา เพราะว่าสายเลยพอมาถึงนี่สายก็รีบพากันจัดเตรียมเลยครับ ขอบ
โอกาสหน้านะคะ
พระคุณคุณแม่หญิงจากเยอรมันนะครับขอบพระคุณ บักมี่จากคุณแม่หนึ่ง ขอบพระคุณ
อุ้ย
ขอบคุณชุดสวยๆครับพลเนาอวกาศจัตวามิ่งจากคุณแม่เล็กครับอเมริกาโอ้ย
เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว มีปัญหากับชุดแล้วนี่เอา
ตีหลังพ่ออ้วนจะต้องว่าอีกเนาะ
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ อาลาเลยสิบ่รอพ่อนี่เฮ็ดดีๆว่ะ เอาเอา
ข่อยว่ามันเที่ยงมา นี่
เอาถอดออกให้ลูกเบิ้ง ไปแล้วไปแล้ว ก็ขอให้คุณแม่หญิงนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ สมหวัง สมความปรารถนาทุกประการนะคะ
อ๋อน่าจะคุณพ่อไม่อยู่นะครับวันนี้ไม่เปิดเรียนด้วย ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นตกหมดแล้วลูกพี่
ถอดชุดออกให้แล้วจะเป็นยังไง
เย็นครับ
เอาเบิ่งเด้อ
วิ่งเลยอ่ะโอ้นั่งกินสบายเลย้อ่ะไม่อะไรมีอะไรเคียง
เอ ย
เอาเสื้อหายแล้วมิ่ง
เนี่ย
มิ่งว่ามิ่งฮ้อนครับ
มันเฮียลูกพี่
มิ่งร้อน
มันเฮียมันเฮียจะมามันเฮียวะ ไอ้ดอกนี่
ไปอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ บ่สนใจอหยังเลยค่ะ
ดูแม่หางดีครับดูแม่หางดี หลับตาพิงฟินเลย
คุณแม่คิดในใจว่าโอ้ย
ไป
ไปทางใดก็ไปโลดไปเลยไปเลยมิ่งว่าสั่น ไปเลย แม่จะยืนกินอยู่นี่แหละสบายใจ
ไป
ไปแล้วอีไปอีหลีตัว ไปอีหลีตัวฝุ่นไปแล้วเอาพังพายพังพายไปแล้ว เอาแล้วปุ๊บเป้า แตกเทียมแท้ๆละ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณสำหรับความรักความเมตตาจากคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านค่ะ โอ้ย มันตัดไปซื่อๆว่ะ เต็มอีกแล้ว
ผมมันเต็ม เต็มหมดอ่ะ